The Voice 2024 Presented by Toyota.
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. Now it's never been better than the summer of 2002. Ooh. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. But I guess that was true. Ooh. Now, dancing on the hood in the middle of the woods of a no Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems saying bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture of you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taking back to 2002. Ooh. Hey. Dancing on the hood in the middle of the woods of a no Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. Oh no, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Hey! Paint a picture of you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. Ooh, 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 on the day we fell in love. Ooh, ooh, on the day we fell in love. Love, love.
ว้าว เฮ้ย ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อธาลิยาครบนะคะ อายุ 21 ปี เป็นลูกครึ่งสวิตไทยค่ะ แล้วก็เป็นเชฟที่สวิตเซอร์แลนด์
เย้
้
แล้วตอนนี้ ทำไมมาอยู่ที่เมืองไทยล่ะครับ ปกติเป็นเชฟอยู่ที่สวิสเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือมาเที่ยวหรือมาพักร้อนหรือยังไงครับ
ไม่ค่ะหนูลาออกจากงานเพื่อมา The Voice
ว้าว
ใช่เพื่อมารายการนี้เลยค่ะ
โอ้
เดี๋ยวก่อน ธาลิยา
ค่ะ
อะไรทำให้หนูทิ้งทุกอย่างเพื่อมาจับไมค์
เพราะว่า หนูอยากร้องเพลงบนเวทีค่ะ ใช่
แล้วคุณพ่อคุณแม่ใครเป็นสวิสใครเป็นไทยยังไงครับ
คุณพ่อเป็นคนสวิต
คุณแม่คนไทย
คุณแม่เป็นคนไทย
คุณแม่เป็นปลั๊กนี่ฮา
อ๋อ
ไม่ใช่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 
เลยนะ
เป็นอะไรอย่าไปฮาแบบนั้นไม่เอาสิ
เอา ขอโทษครับ
เพลงไทยได้ฟังไหมคะ
ฟังค่ะ
ล่าสุดหนูฟังเพลงอะไร
อ๋อ ก็ฟังโบกี้ไลออนพี่วีวิโอเลตใช่ค่ะ
คือขออนุญาตเรียกตัวเองว่าแม่
ค่ะ
เพราะว่าแก่แล้ว
<laughs>
ธาลิยาร้องเพลงไทยให้แม่ฟังหน่อยลูก
ได้ค่ะ อย่ายื้อให้เหนื่อยใจหากเธอไม่เป็นตัวเองอย่าฝืนทำต่อไปอีกเลย เพื่อให้เรารักกัน ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอก็ยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย
ว้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนูรู้ไหมว่าหนูเป็นคนที่เสียงสวยมากๆเสียงแบบเสียงสวยเหมือนหน้าหนูละลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คือสวยเสียงกับหน้าไปด้วยกันเลยคือสวยแบบนั้นเลยแล้วก็เป็นเสียงที่
ขอบคุณ
mix มันเป็นเสียงที่ถูก mix โดยเชื้อชาติของเขา
ใช่ใช่ครับ
โดยสาย ชาติพันธุ์ของคนเราเนาะ
ใช่ใช่
เขาจะถูก mix ฝรั่งกับไทยมารวมกันสวิสกับไทยมารวมกันเพราะว่าถ้าเสียงผู้หญิงไทยจริงๆอ่ะ ก็จะไม่ได้เสียงแบบนี้
ใช่ครับ
มันจะมีความแบบผสมอยู่แม้กระทั่ง อย่างในคนไทยเนี่ยถ้าเป็นคนใต้หรือคนอีสานก็จะเสียงอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เขาจะถูก mix ในแบบบอกไม่ถูกแต่มันถูกแยกโดยการฟังอย่างนี้ได้คือ ดีใจจังเลยอะ
โอ้ยหนูก็ดีใจ
ที่แบบที่ได้หันมาจริงๆแล้วอยากกดตั้งแต่คำแรก
อ๋อ
แต่
มันปวดศอกปวดเข่าเลยนะฮะ ยืดยาก
โอ้ยบักภาคมึงนี่
<laughs> หยอกชอบ
ภรรยาอยู่เมืองอะไรครับสวิสอยู่เมืองอะไร
ลูเซิร์นค่ะ
อ๋อลูเซิร์นโหพี่ชอบมาก
คุณแม่เป็นคนจังหวัดอะไรลูก
ราชบุรีค่ะ
ราชบุรี
ลูเซิร์นราชบุรีนะคะ
อ๋อราชบุรี
เออ
แล้วทำฟองดูอร่อยไหม
อ๋อฟองดูเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคือ warm อย่างเดียว
อ๋อไม่ต้องทำอะไรมากนะอ๋อพี่คิมชอบอยู่ทีมพี่คิมไปทำให้พี่คิมกินด้วยนะ
ไม่ต้องอะไรมากใช่ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ ได้
คือ แม่รู้สึกว่าจะทำอะไรกับหนูได้อีกเยอะแยะ ในสิ่งที่คือถ้าเสียงสวยนี่ฉันสบายใจแล้วอะกับการ มันเหมือนกับอะไรเดียวมันเหมือนกับฟ้าเวลาฟ้าเปิดฟ้าสีฟ้าฟ้า ทำอะไรก็ได้แล้วอยากออกมาทำอะไรก็ได้หนูก็คือท้องฟ้าสีฟ้าฟ้าของแม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมคิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โค้ชคิมและโค้ชจ๋ายได้ลูกทีมมาเพิ่มอีกทีมละ1คนทำให้ในตอนนี้ทั้งสองทีมเหลือที่ว่างอีกเพียงทีมละ1คนเท่านั้น
สาย
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ